สวัสดีครับ ข้าทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoPulse ช่องที่คุณจะได้พบกับการรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ทุกคนรอคอย วันนี้เราจะพูดถึงระบบ AIM เก้า X Sidewinder ซึ่งเป็นอาวุธนำวิถีรุ่นล่าสุดที่สร้างความตื่นเต้นในวงการการป้องกันประเทศและเทคโนโลยีอากาศยาน AIM เก้า X Sidewinder เป็นระบบขีปนาวุธที่ได้รับการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องจากรุ่นก่อนหน้า โดยมีคุณสมบัติที่ปรับปรุงใหม่ทั้งด้านการออกแบบ การใช้งานและเทคโนโลยีล่าสุดสำหรับปี สองพันยี่สิบหก มีการอัปเดตในเรื่องของประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นด้วยการใช้เซ็นเซอร์อินฟราเรดขั้นสูง ซึ่งช่วยให้สามารถตรวจจับและล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพอากาศ ระบบขับเคลื่อนถูกพัฒนาให้มีความเร็วและแรงขับเคลื่อนที่ดีกว่าเดิม ทำให้ AIM เก้า X สามารถทำงานได้ทั้งในระยะใกล้และระยะไกล ในด้านความประหยัดพลังงาน AIM เก้า X ถูกออกแบบมาให้ใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและยังคำนึงถึงความปลอดภัยในทุกมิติ ทั้งการควบคุมการใช้งานและระบบป้องกันตัวเอง นอกจากนี้การออกแบบภายในยังเน้นความสะดวกในการบำรุงรักษาและความคล่องตัวในระหว่างการติดตั้ง สำหรับการเชื่อมต่อ AIM เก้า X มาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่สามารถสื่อสารกับระบบควบคุมของเครื่องบินหรือศูนย์บัญชาการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเพิ่มความแม่นยำและความปลอดภัยในการใช้งาน สุดท้ายนี้ AIM เก้า X Sidewinder ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูง แต่ยังเป็นตัวอย่างของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่น่าทึ่ง หากคุณสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม AutoPulse และอย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณคิดอย่างไรกับ AIM เก้า X แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ ค่ะ